สบายดีสบายดีายดมาพบกับแกงเฮาอยู่ละแกงเฮาเรมี่เท่านี้นะนสี <c oughs> ่คนดคนีสามเป็นลูกเขาเนาะกับแม่นมละสาเร <c oughs> าจะเดินทางไปสถานีฮู้บเดินทางคือเก่าเดินทางคือเก่าเดินทางไปสถานีฮูโบทันว่าเดินทางคือเก่ามนุษย์อ้วนเอ้ยเขาจะเดินทางพาคนน้อยนี่ไปคลินิก วสชบายเป็นไอเป็นวัดเนาะช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนหักษาสุขภาพเดอ้อทุกคนเนาะเป็นเซนแมนเด็กน้อยเยสิเพราะอากาศเปลี่ยนพุทธฝนตกพุทธแดดออกเด็่สิพิชัแบบวสชบายได้เนาะเดี๋ยวเขาจนะเดินทางกันพาลาซาไปกววอดูคลินิกด็อกเตอร์สมชายเนาะว่าคนถือยาอยู่ฮัน ไปไทยก็ไปบ่ได้ละเพราะว่าด่านเปิดแม่แม่มือไดะปแมบู้อ่ะลูกเดยด้ยินจววเดืสลูกได้ยินวเดือีดนเแม่บ่อ้น้อยน่ะฝึกกันเหลือบงกล้องได้เอนกัเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะ ออกเงนินผิดมงแล้วเฮาน้ามน,นุษย์ด้วนไปซาโลก,กะติดนี้แยกแสดงหนองดวงดาซาสิกินน้ำเมื่อเต้านึงแล้วนี่มนุษย์ด้วนนี่เปลดิขยนงไงละเอ้าวไปเห็นอ <laughs> เออเด็ก็ดาไปเห็นละโอ้ยเฮานี่จัโมงเนาะเจอสีแดงไปฮอดคลินิกสมอง จักสมโมงนี่จังสิได้กลับบ้านมาทางนี้หลุดแห้งหลายเลยเดินสตาร์ทเนาะเส้นนี้แถววังทองทางซ้ายมือก็จะเป็นวังทองหลุดหลายขนาดเลยช่วงนี้ตอนนี้ห้าโมงป่ายเบื้องขวามือเขาก็จะไปเดินสตาร์ท หน้าก็จะเป็นขายเครื่องกีฬาเนะมีขายเคาเปียกอย่างน้ำลายๆเลยมาฮอดนี่ก็เป็นไฟแดงอีกทางใส้ยมือเป็นวัดทัดฟุนเนาะวัดทัดุนทั้งขัวนี่ก็กระซวงภายในกลุ่มตำรวจอาจะมุ่งหน้าข้ามไฟแดงนี้ไปไปซื้อน้อยนึงกะจะเห็นคลินิก ด็อกเตอร์สมทัยเนาะอยู่บงขวามือเฮาก่ายไฟเขียวมาแล้วสินีบอลจอดรถบนนอคีนี้เกินอ,อยู่บงขวามือนี่เนาะนี่ค่างบริษัทซัมซุงเซาบอลจอดรถกันะเนาะฮอทคลินิกฮอทคลินิกพคนลนะเนาะถึงจะเป็นคลินิกน้อยแต่ว่าเพคนอู้คนเยอะเพลายเนาะไปเดี๋ยวเข้าไปเข้านั่งทางใน งี้เปซ็นสัญลักษณ์ของคโลลักษณะเดกคุกิ่โลโอ้เปิ่อลัซาแล้วไปเขานะไปเก้าะพากกันข้าพักันกวดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้เลี้ยวจะไปใส่ตัวมนุษด้วนกินบอกกระเป๋าหั่นประจำเจ้าเก่าเจ้าดื่มวายเท่โดยโดยโดยไปเดี๋ยวเขาล้ซาบินได้เดี๋ยวเดี๋ยวดาชิพาไปซื้อกระเป๋าห้านแบบ ดาเคยกินตั้งแต่อัญมณีน,น,น้อยตั้งพวนานบ้านบ้านเกา่าดาแมนยูยูแถวประตูไส่ดิเดี๋ยวไปไดาจะพาไปเบิร์กวัดเป็นห้าได้เนาะเอาขี่รถกลับคืนมาทางเก่าเนาะนี่ก็แมนนั่นาทางเข้าวัดทัดฟุน้หนห้างจะอยู่ชี้แยกไฟแดงตัวนี้เลยก็จะเอื้อนไฟแดงนี่เนาะไฟแดงทัดฟุ้นบ่ไฟแดงอุดรเวยงจันทร์ไฟแดงธนาคารลาวเวียรน,นี่แม่นเมือ เขาจะเลี้ยวขวานี่ฮันก็นจะอยู่ขวามือนี่เนาะเดี๋ยวดาไปจอดรถก่อนนี่กระเป๋ามีไข่ปิ้งนำวันนี้พอลุงมาขายคนเดียวบ่ปกติเห็นอายอันโอ้ฮันฮันแน่นพอลุงนี่ขายว่าเป็นสามสี่สิบกว่าปีม่้งสามสิบาปี แม่ละเพราะว่าตะกี้งขกอเขาอยู่ทางนั้นเนาะเขากินตั้งแต่น้อยตั้งแต่เจ็ดแปดปีแม่ละเอาเอาให้เขาอ่อก้อนเท่าแดดเดี๋ยวนี้ก้อนห้าพันก้อนหน้าพันเอาเอาเมื่อไห่เลยเฮ็ดสองถุงอ้ได้สองสองสี่พวกเปดได้แต่เปดก้อนโอ้ได้แต่เปดก้อนโอ้โดยโดยโดยได้มาไปยังมีใครปิ้ง หรือว่าเลือเอาเอาคายบี้ก็ได้คายบี้หาพันคู่กันอันนึงหาพันกูดีได้สองก,ก,กันเนาะได้สองอันโดยเดยนนี่ไก่ไปไก่มาทางนี้กับมาเมยอุ่นหนุนเพื่อนได้เดอ้อห้านขาประจำคงได้เองเพราะว่า,วากินตั้งแต่น,น้อยเรากินตั้งแต่น,น้อยเพื่อนนะเพราะว่า<น>พอ่อแม่ไก่ไปไก่มาปลลินติ๊กินเนาะเพื่อนมาแวะซื้อให้นี่ยูซี่เนี่ยเสด็อันนี้เพื่อนเอเิญซเสียงแสด็จอย่าง ตัวนี้เป็นพืชเอิญสีนีงไฟแดงเนี่ยเกาะธนาคารลาวเวียดเนาะธนาคารลาเวียดมีธนาคารฝรั่งนี่แหละโอ้โด๋อด๋อมาซื้อตั้งแต่อันนี้อันเมเปานั่นพุณนะว่าขออนุญาตเนาะอนุญาตแบบเราขาเสียน้อยนึงมันบ่เตะกี้เขาเอิญว่าสีนี้ไฟแดงเรื่องลาตีโอ้แม่แม่เตะกี้แม่มีมีห้าอาหารที่แถวนี้นะแม่ละลาตีเรามีดอกไม้แดงอยู่แถวนี้แม่ละโอ้ เดี๋ยวนี้พัฒนาไปหลายเดี๋ยวนี้เนี่ยเรถก็แบบหายไปแล้วชัวไปแดง่นแต่หายไปแล้วแมมละมึงหนาไปซื้อพุ้นเป็นหอคำเนาะทางนี้แมนทางสายล้มโอ้อันนี้กระตึกเพชรใหม่หลายมึงหนาไปทางนั้นแหละแมนอันประตูไซเนาะเรียบร้อยกลับไปกามามาแวะอุดหนุนได้ค่ะประกันความแซ่บเพราะว่าด่ากินแต่น้อยมาเนะเาะพลายพี่น้องมาทุกข์ทุกคน หรือว่าพายอาจจะเคยกินห่าเนี่ยจ,จะหู้ดีเราเสร็จถุงไายเรียบร้อยได้แตแปดก้อนมือนี้ลูกสาวก็มากน้ำอีกด้านาเรียบเลยโดยอบใจหลายหน้าเขาก็จะเป็นประตูใสเนานะพ่อพี่น้องเดี๋ยวไม่ได้จะพาขึ้นรถกายได้แต่ว่าไม่ได้แว,เวนะเนาะเดี๋ยวขึ้นรถก่อนมีคนวาอยากลงไปเลาะประตูไสเดี๋ยวบึงกอนเนาะถามญี่อนจะลงเขาก็จะแวะน้อยนึง เบื้องตามสภาพกันเขาก็พากันมาจอดรถเรียบร้อยข้างหน้าก็จะเป็นสำนักงานนายกรัฐมนตรีเนาะตุ่งใหญ่เดี๋ยวเขาจะพาไปย่างรลเบื้องนี้ก่อนเนาะหรือว่าเขาเขาไปทางนั้นก่อนปะมันสีขาก่อนเนาะเพิ่นมาทางนี้ก่อนสิขาก่อนวันนี้ออย่างย่างแล้วเนาะเออเออเออออไปอย่างยางคอยๆช้ซๆ เออเพื่อมาหย่างยางเนาะไปเดี๋ยวย่างไปเพึ่งทางนั้นกันนี่มนุษย์อ้วนเพื่อยากได้อันเป่าเอาแม่ลูกลูกกระเรือไหมพี่ขายผักไปอันเท่าไหร่นี่ใช่ไหมพันบอกเอาหนึ่งเอาแม่ลูกสาวตัได้ลูกกระเรือเอาเดิงกับเจ้ามาทายให้ถ่ายมแต่งงานเนาะนี่จีได้บรรยากาศยามแรง งามเบาหมดินองบ่ไดถูกเปล่าบงปล่าบงเปล่าไหมโอ้เด็ดเด็ดนี่พูนะเอ็ดมาลูกพูนะเส้าเบิ้งมาลูกตาเบ้งพูนะโอ้พูนะอ้ใหญ่เลยอันนี้ใหญ่เลย ไปทางไปยางรอทางนั้นปะจะเป็นสวนหญ้าเนาะอีกคนแบบมักมาย่างมาแล่นออกกําลังกายทายแรงเดี๋ยี่เพื่อนน่าจะปิดแล้วที่ว่าให้ขึ้นไปทางเทิงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็หกโมงแรงแล้วนะมีน้ำผุน้ำแต่ว่าเพิ่งม่ได้เปิดมื่อนี้เสียดายดิเพิ่งม่ได้เปิดเนาะเมื่อกี้เห็นเพื่อนยุงสุด แต่งานมาทางนี้อู้คุณไปทาอยู่ทางนะั้นเดี๋ยวเขาไปนางททยฮบทินะได้ยินเสียงนกเนาะนกบิงน,ก,นกบินอยู่ถึงแต่ว่าคุณภาพคือไม่เห็นเนาะปกตินกลหลายๆได้อยู่ถึงโอ้นี่นีนี่นกหลายเลยบินนี่นั่งนี่ ไอาอยังยางนี่เราถ่ายหยงยางอีกเปิดมาถ่ายพักแต่งงานถ่ายพีวิตดิ้งกูบ่าวสาวดีใจน้ำกูบ่าวสาวเนาะสวยสีฟ้อดมืบอนี้ไปทำบมาทางนี้ ยาเบิ่งทางนั้นต่อเนาะจะได้เพิ่มเปิดน้ำผุมาหนิถ้าเพิ่นเปิดน้ำผุนี่คือสีงามประตูใสเนาะโอ้นกิอ้อมลายเลยปัน่าจะปิดแล้วมาด่าสีฟ้ายาวไปทางกล้องอ่ะเนาะดส่วนนางโอ้ลมเย็นดีขนาด วนหลายเพิ่มมาเล่นออกกาลังกายแต่มื่อนี้คือก็เห็นคนหลายแต่เห็นอยู่คนมานางลินเนคนอ่ะมันอนะึดัดมือนฝุ่นฝุ่นคน <c oughs> ค,คทางเทิงนี่นะถ,ถ้าสังเกตเห็นที่เห็น,หนนะพพทั้งโตพอพที่น่องเดี๋ยวดาวชีซูมเนาะซูมภาพเข้ามาเห็นบ่หทั้งโตทังโตทั้งเตีหาทั้งพิง่ง หนาจะประมาณนี้ดูเถอะหรือวหังนกบหนาจะเป็นหังนกเนาะก็เป็นได้เนะเอาเข้าไปข้างในไปถึงโล้งปกติแถวนี้มีโบล็อกเด็ก็ล็อกหนึ่งนี่จะเป็นบ,อน,นะนอ,อ,นบอนขายปี้เนาะเพื่อพี่น้องเขอจะเป็นบอนขายปี้ แล้วก็ขายเครื่องแบบทีอว่าโนราได้เครื่องนั่นจะทับเครื่องซื้อสวยต่างๆเป็นเคื่อลึกเนาะสบายใจแล้วก็ขายเป็นน้ำเป็นอย่างสามารถซื้อแล้วก็ึือไปกินยู่เทิงได้นะเพราะว่าจอจะคือเป็นฮอดเทิงเหมือนเพราะว่าคำแล้วนี่คนปิดแล้วนี่ทั้งหน้าเขาแม่น ห่อคำนะ้ำเนาะซื้อไปทางหน้าพุ่มพี่มตัวก็จะมาเลยมายางเกาะแรงอาจจะต็งชุกเราสาวุวมใบรุ่นมาลีนนั่งลีนที่แล้วโนงะ่นกเลยนกมีไหลดีดดาก็ทิศทตยบรรยากาศให้เบิงที่นอกจามาบ่ะทานบม่ได้ขึ้นไปแล้วกะ เดี๋ยวเจ้านาเขาก็จะได้กลับก่อนเขาจะยาไปเบิ่งฟางนั้นจักสิยาไปหอดโบดุนี่ตัวสิม,มืดละฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วเดี๋ยว <Okay. S 1> ยาลาซาสิบโบสบายเติมเนาะไปโหลดก่อนเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านไปกินกระเป๋ายู่บ้านเนาะลาซาโน่ก็ไปข้าวเวสินเตาหูเนาะ กูนะแล้วดิโก้อ๋อตาตึงตัวงตาตึงยังมาหน่อยๆอยู่เดิบ๊ายๆนะทุูๆสบายดีสบายดีโอ้ยหมอน้อยเดยแผงหมอน้อยนี่เดยเนาะสบายดีแค่หนึ่งเนาะมาหอดบ้านเขากลับมากินอยู่บ้านเราเนาะ อะไรก่อนเอาวันที่นี่หวามันคือเป็นอะไร่ใรับดี่ะบคได้ไัานานประจัสามสิบกต้องเป็นลูเบกอดหต้องเป็นเมยเกตกองเป็นเมยบุกอรกินแบบาๆมั้นี่ีบเลยอ จิเาจออกปุ๊บขาดบีทกลางหมพลอยพี่น้องมาหานี่เดี๋ยว้เบอีกทได้ด่มเหนง่ายบลกเว้นมือขั้นตอนทอนทันเพือนอยู่ก็โดดีก็แรงแล้ว น้อตัวโตยังหมักนะังใคอันนี้ยังหมักนะังนนงามันมีไขแบบ่แปบดบเอาดเาไข่ติ้งเะเกี่าไปได้ข่นนะนะหาแต่มาเริ่มขข่ ชัวนก,ก่นต่หมหวานนี่นะป้าซื้อไม่แม่เกินตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องคนนป้าป้าไปตีดอ,อกแถวนั่นเลยยา่าอะารใจใหญ่ ใช่ใช er, at ่ใช่ไหมเนาะใครจะทำก็ด้วยใครจะเลือมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดยังตะไคร่เรือปักตะไคร้ตะไคร้เป็นกระรังไก่ไฮซองแดดน้อยยังจัดในเด้อพ่อีร้อมมีนมมูอทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะว้าใช่ไหมเนาะขอลาแต่ก่อนบ๊ายบายกินต่อยอยู่ะ 哎，来来来，就摆这个，两只